EmbededFinance พูดง่ายๆคือเราต้องเอาวิธีการทำธุรกรรมต่างๆ หรือ Product หรือ Service ต่างๆเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้าเลย
Jupiter เนี่ยคือ Bank Transformation Program มันไม่ใช่ IT Project แต่มันจะเริ่มตั้งแต่เปลี่ยน Business Process เปลี่ยนกระบวนการ IT แล้วก็มาเปลี่ยน Core Bank ด้วย
เราจะทำยังไงให้ธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ interact กับแบงก์เลย
ในปัจจุบันนี้เราจะได้ยินนะครับว่าเรื่องของประสบการณ์นะครับในการทำธุรกิจสิ่งต่างๆ ต้องมีความง่ายขึ้น จะต้องเป็นสิ่งที่ไร้ตะเข็บมากขึ้น จะต้องเป็นสิ่งที่มีเรื่องของ solution ด้วย และขณะนี้ครับผมอยู่กับคุณสายสุนีหานประเทืองสินนะครับท่านเป็นผู้บริหารกลุ่มงาน นวัตกรรม ดิจิทัล และข้อมูลของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับพี่สุนีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่สายสุนีครับผมได้ยินคำว่า EmbededFinance อยากให้พี่อธิบายนิดนึงครับว่ามันแปลว่าอะไรมีความหมายกับลูกค้ายังไงครับพี่
ตรงตามกับชื่อเลยนะคะ EmbededFinance ก็คือการให้บริการ Banking Product หรือ Services ต่างๆ ที่ฝังเข้าไปในระบบที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นระบบของแบงก์นะคะ
ครับ
หรือฝังเข้าไปใน Channels ต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น Channels ของ Partner ของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็น device ต่างๆ ก็ยกตัวอย่างเช่น Open Banking นะคะ หรือ Banking as a Service อันนั้นก็คือเป็น one example ของประเภทของเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ Part of Open Banking หรือ Banking as a Service เนี่ยมันก็มี Service ก็แล้วกันที่มันฝังอยู่ด้วยที่เราสามารถจะนำออกมาทำเป็น solution แล้วก็ให้บริการ ยกตัวอย่างเช่น Payment as a Service คือเป็นการบริการ as a service ให้กับ partner หรือคู่ค้าของเรา หรือ eKYC as a service คือวิธีการที่เรา KYC ลูกค้า
Know your customer นะฮะ
อันนี้ก็ทำเป็น banking as a service ด้วยเหมือนกันนะคะ อีก solution หนึ่งที่เรามีก็คือ KMA กรุงศรี Mobile Application ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนั้นก็เป็น Bank Own Channel เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการให้บริการต่างๆเนี่ย พวกนั้นก็เป็นการเปิดที่เราเรียกกันว่า Digital Banking ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็แล้วกันคร่าวๆ แต่จริงๆ เรายังมีหลากหลายรูปแบบนะคะที่กำลังจะออกมา
พอพี่พูดแบบนี้เวลาผมนึกถึงกรุงศรีผมจะคิดคำนี้ตลอด MakeLifeSimple กระบวนการที่เราบอกว่ามี embedded แฝงฝังเข้าไปใน channel ต่างๆมันช่วยทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยง่ายขึ้นได้ตาม commitment ของกรุงศรียังไงครับ
การที่เราจะทำ EmbededFinance ให้ successful ได้เนี่ยจริงๆ มันประกอบไปด้วยหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นระบบหลังบ้านเราก็ต้องปรับปรุง เพื่อให้ธุรกรรมต่าง ๆ เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดขึ้นมาผ่านเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า Open Banking หรือ Open API หลังจากนั้นเองเนี่ย journey ของลูกค้าเราก็ต้องมาดูด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าลูกค้ามาทำธุรกรรมบน Channel ของเรา ก็คือ Mobile Banking ของเราหรือเว็บไซต์ของเรา EmbededFinance เนี่ยมันก็จะเป็นการให้บริการใช้เทคโนโลยีที่เป็นเราเรียกกันว่า Open API มันจะช่วย transform นะคะองค์กรของเราด้วยเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือ digitize การทำงานในระบบหลังบ้านของเราทำให้มัน seamless มากขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห เรียกว่าไร้รอยต่อ
ใช่ใช่ค่ะ จะให้ธุรกรรมเกิดขึ้นโดยที่ทำให้ลูกค้าไม่มีความรู้สึกว่าเขากำลังใช้ banking service อยู่ อันนี้เราพูดถึงการที่เราเริ่มเข้าไปดู journey ของลูกค้านะคะ แล้วก็ทำให้มัน seamless มากขึ้นกว่าเดิมพูดง่ายๆคือเราต้องเอาวิธีการทำธุรกรรมต่างๆ หรือ product หรือ service ต่างๆเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้าเลย วิธีการที่เรา develop หลายๆ product หรือ service ตอนนี้เราก็อาจจะได้ยินคำว่า CX ก็คือ customer experience นะคะ
อ๋อประสบการณ์ลูกค้านี่
ประสบการณ์ลูกค้าเนี่ยเราจะต้องเอาตรงนี้มาเป็นที่ตั้ง
ครับ
คำว่าชีวิตง่ายได้ทุกวันเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ทำยากนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะประกอบไปด้วยหลาย ๆ สิ่งที่เราจะต้องปรับ เราจะทำยังไงให้กิจกรรมต่างๆ ของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ธุรกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้interact กับแบงก์เลย
โอ้โห ผมชอบที่พี่ซันนี่พูด บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ง่ายสำหรับลูกค้า แต่ผมเชื่อว่างานหลังบ้านไม่น้อย โดยเฉพาะพอพี่ใช้คำว่า seamless หรือว่าไร้ตะเข็บ กล่าวคือเขาไปที่ไหนเนี่ยเขาไม่รู้ ว่าตอนนี้มีรอยต่อระหว่างแบงก์ละ ไอ้คำว่า seamless หรือไร้ตะเข็บเนี่ย แน่นอนมันมีเรื่องตัวระบบเก่า เรื่องระบบใหม่ เราใช้วิธีการอะไรในการที่จะ sync หรือผสมผสานมันด้วยกันจนกระทั่งลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่มีรอยต่อครับพี่
ก็จริงๆ 3 เรื่องเลยที่เราจะดูนะคะ ง่ายๆก็คือเรื่อง people process แล้วก็ technology
คนกระบวนการเทคโนโลยี3มิติ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้โหฟังแล้วต้องบอกว่ามีความท้าทายสูงมากในฐานะที่พี่ซันนี่เองอยู่ในวงการ EmbededFinance พี่มองว่าตัวอนาคตเนี่ยทิศทางในอนาคตที่เรากำลังจะมุ่งไปทั้งสิ่งที่เราทำและเราทำเพื่ออนาคตทิศทางของเราคืออะไรครับพี่
ค่ะ ก็จริงๆ partnership
โอเค
ecosystem เป็นหลักใหญ่ ๆ เลย แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่าแบงก์เองเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เรามีความแข็งแรงเรื่องการให้บริการนะคะ banking product หรือ service ต่างๆ แต่ผลสุดท้ายเนี่ยการให้บริการเหล่านี้ มันจะเปลี่ยนไป เพราะปัจจุบันลูกค้าไม่ได้เข้ามาที่สาขาแล้ว อย่างที่เราเห็น การสร้าง ecosystem นะคะ การสร้าง partnership แล้วก็ collaborate กันกับ partner ต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับอนาคตของ EmbededFinance แล้วก็อนาคตของแบงก์ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันเราทำธุรกรรมทุกที่แต่เราอาจจะไม่ได้ทำที่ตัวธนาคารเอง
ค่ะ
ดังนั้นธนาคารก็จะไปที่ใดก็ตามที่มีการทำธุรกรรม
ใช่
ขอขอบพระคุณพี่มากเพราะว่าอธิบายแบบให้กระจ่างแจ้งว่าตกลงแล้ว EmbededFinance ที่บอกว่าแฝงฝังไปทุก channel นั้นเป็นอย่างไร วันนี้ขอบพระคุณพี่มากครับ ขอบคุณมากครับพี่สัน
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่ที่เราได้ยินไปเป็นเรื่องของ solution นะครับ แต่การที่จะเกิด solution เหล่านี้เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลที่อยู่ด้านหลังนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่มหาศาลระดับเมกะโปรเจกต์เลยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับแม่งานนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการวางยุทธศาสตร์เรื่องการพัฒนาโครงสร้างทางด้าน IT ซึ่งเป็นหลังบ้านด้วย ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ก็คือคุณพัชระนะครับวรรณรัตน์เศรษฐ์ซึ่งวันนี้จะมาคุยกับเราว่าเมกะโปรเจกต์ที่เรียกกันว่าจูปิเตอร์ที่บอกจะเป็นไปตาม commitment ในการที่ MakeLifeSimple นั้นเป็นอย่างไร วันนี้ขอสวัสดีก่อนนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเริ่มต้นถามนะพี่ว่าปกติแล้วเนี่ยเรามองถึงฟังก์ชัน IT เนาะสมัยก่อนจะเป็นฟังก์ชันสนับสนุน แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว ผมเชื่อว่าถ้าจะเป็น backbone ก็ว่าได้ อยากให้พี่เล่าถึงตัวยุทธศาสตร์ของงานเมกะโปรเจกต์นี้ครับว่าโครงสร้างยุทธศาสตร์ของเรานั้นภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
คือผมว่าปัจจุบันนี้ IT ไม่ใช่หลังบ้านละนะไม่ใช่แน่ๆ แล้วก็ผมคิดว่าหลาย ๆ แบงก์และก็หลาย ๆ องค์กรใหญ่ๆเนี่ยคิดเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นว่า investment ในส่วนของ IT เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่ที่กรุงศรีอย่างเดียวนะครับแต่ว่าองค์กรใหญ่ๆที่อื่นด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะ transform ยังไงเพื่อให้ align ไปกับฝั่ง business ได้นะครับทางเราเนี่ยเรามองตัวเองว่าเป็น preferred partner นะครับไม่ได้จำกัดแค่ ready to use solution นะครับแต่รวมไปถึง embedded solution หรือ service ที่สามารถไป integrate เข้ากับ solution ของลูกค้าได้ด้วย คราวนี้เนี่ยการที่เราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมว่าเราเริ่มจากภายในเราก่อน โดยที่ IT เองเนี่ยจะต้อง align กับ business มี goal เดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่ IT เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องตอบสนองกับ goal หรือ alignment กับ business อันนั้น คราวนี้เนี่ยพอ alignment กับ business แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่า goal เราคืออะไร direction เราเป็นยังไง อะไรที่เป็น priority อะไรที่ไม่ใช่ priority ตรงนี้เนี่ย IT เองก็มาจัดกระบวนการหลังบ้าน นอกจาก support business แล้ว internal IT เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่อง hardware network หรือ compliance ต่างๆ กับทางแบงก์ชาติเนี่ยเราก็ต้องทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า priority เราจะ prioritize ยังไง อะไรก่อนอะไรหลังนะครับและ investment แล้วก็ resource คนเนี่ยเราจะ prioritize ยังไง คราวนี้เนี่ยพอมาพูดถึง Jupiter เนี่ย Jupiter คือชื่อของโปรแกรม
ครับ
นะครับก็คือ Core Banking Transformation Program มันไม่ใช่ IT project นะแต่มันเป็นโปรแกรมที่ทั้งแบงก์ต้องทำร่วมกันนะครับเพราะว่าการเปลี่ยน Core Bank เนี่ย IT ทำคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่ามันใหญ่มากมันไปแตะ business ทุก area เลย ทั้งส่วนของ process ส่วนของเทคโนโลยี และส่วนของคน Jupiter Core Banking Transformation Program เนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ย business กับ IT ต้องอะไรกัน โปรแกรมนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยน Core Bank อย่างเดียว แต่มันจะเริ่มตั้งแต่เปลี่ยน business process เปลี่ยนกระบวนการ IT แล้วก็มาเปลี่ยน Core Bank ด้วย เราจะใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนในการ transform ทำยังไงให้มัน lean ขึ้นให้มันง่ายขึ้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องไปรบกวนลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการขอข้อมูลการกรอกข้อมูลอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้น ความรวดเร็วในการได้ service ของธนาคารมันก็จะรวดเร็วตามไปด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับขอบคุณครับ
ถ้าจะพูดถึงเต่าบินโดยไม่พูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย การที่ใช้ financial tool ต่างๆนะคะการใช้ mobile banking สิ่งที่ช่วยมากๆ คือการมองเห็น behavior ของลูกค้า เรื่องของ integrate เกี่ยวกับ wallet หรือ fintech อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมีความลำบากในช่วงแรกนิดนึง แต่ว่า in long run นะคะมันเป็นเหมือนทำครั้งเดียวแล้วมันก็ใช้ไปได้อีกนานๆ